ขอกล่าวขาน ตำนานวัดและชี้ชัดโจ่งแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ก็ขออำนวยพรแล้วก็อวยพรให้ทุกๆท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จซึ่งในส่วนตรงนี้เองก็ต้องฝากไว้เรื่องของธรรมะในการที่จะใช้ควบคู่กันกับคำของอวยพรด้วยเพราะว่าในเรื่องของการอวยพรถ้าเราอวยพรอย่างเดียวแต่ว่าผู้ที่รับพรไปนั้นไม่ประกอบด้วยธรรมะตั้งมั่นอยู่ในความประมาทคือไม่สนใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมหรือทำคุณงามความดีพรนั้นได้ไปนั้นก็คงไม่สำลิดผลฉะนั้นถ้าเราจะให้พรนั้นสำลิดผลก็ต้องหมั่นประกอบคุณงามความดีคือกระทำความดีเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ด้วยอาตมานั้นมักจะพูดอยู่เสมอว่าในช่วงของปีใหม่หรือว่าเป็นช่วงเทศกาลอื่นก็ดีนั้นธรรมะที่จะนำมาใช้ได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของความไม่ประมาทความไม่ประมาทตอนนี้นั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ประมาทถึงเรื่องของทางโลกและทางธรรม ในทางโลกนั้นก็คือเรื่องของการระมัดระวังในการที่จะดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการขับรถขับลาอะไรก็ต่างๆหรือว่าในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในเรื่องของการกระทำตนถ้าเราจะไปไหนมาไหนก็ไม่ควรดื่มสุราของมึนเมาทำให้สตินั้นฟั่นเฟือนไปก็ต้องมีสติในการที่จะขับรถขับลาหรือการที่จะดำรงชีวิตก็ต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็คือไม่ค้าขายสิ่งเสพติดหรือทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นในส่วนของความประมาทในเรื่องของการกระทำตนเนี่ยมีความสำคัญและมีความจำเป็นในเรื่องของทางธรรมก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่หลงอยู่ในวันเวลาคือปล่อยเวลาให้ล่วงเลยผ่านไปก็จงเร่งทำคุณงามความดีอย่าให้ปล่อยให้จิตใจนั้นไปหมกมุ่นอยู่ในความชั่วคือความโลภความโกรธความหลงอะไรทำนองนี้ก็คือในเรื่องของความประมาทในเรื่องของการปล่อยจิตปล่อยใจเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมอันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราตั้งอยู่ในความประมาทส่วนในการที่เราจะใช้ธรรมะในช่วงปีใหม่อย่างนี้ก็คือความตั้งใจหรือว่าระลึกอยู่ตลอดเวลาว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงที่เรานั้นจะต้องใช้ระมัดระวังในเรื่องของการจะออกไปไหนมาไหน การท่องเที่ยวกับที่กับทางอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องประกอบด้วยการใช้รถด้วยความระมัดระวังคือไม่ดื่มสุราของมึนเมาหรือว่าเมาไม่ขับในช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็พยายามรณรงค์กันอย่างช่วงวันที่31ธันวาคมเนี่ยทุกๆปีก็จะมีการรณรงค์ให้เรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากการที่เรานั้นมาสวดมนต์ข้ามปีก็คือการเริ่มต้นการมาประกอบกิจกรรมที่เป็นกุศลแล้วก็เป็นการสะสมคุณงามความดีมีการมาเจริญศีลสมาธิแล้วก็มาสวดมนต์เป็นการข้ามศักราชเริ่มต้นในวินาทีแรกที่เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนั้นได้มาสวดมนต์ข้ามปีหรือว่าทำคุณงามความดีข้ามปีในสู่ศักราชใหม่ดีกว่ากินเหล้าข้ามปีอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นถ้าเราเองนั้นสามารถที่จะประคองชีวิตของเรานั้นให้ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องของการกระทำคุณงามความดีไม่ว่าเป็นการสวดมนต์ข้ามปีหรือเราไม่สวดมนต์ข้ามปีเราก็ไม่ดื่มสุราของมึนเมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ทำให้ชีวิตนั้นขาดสติฟั่นเฟือนไปอะไรทำนองนี้เป็นต้นสิ่งที่จะอวยพรไปนี้ก็ขอให้เรานั้นต้องมีธรรมะในเรื่องของความไม่ประมาทควบคู่กันพรที่ให้ไปนั้นก็จะสำลิดผลถ้าหากว่าให้พรสิ่งที่ดีๆไปแต่ว่าโยมนั้นมีความประมาทเป็นนิสัยพรที่ให้ไปก็คงไม่สำเร็จไปได้ถ้าเรานั้นมีความไม่ประมาทก็เป็นบุคคลที่ไม่ตายบุคคลที่ประมาทก็คือบุคคลที่ตายแล้วนั่นเองฉะนั้นในช่วงของปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกๆท่านได้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมในทางโลกนั้นก็ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติในทางธรรมนั้นก็ขอให้เจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญาให้ล่วงรู้ในสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายเบื้องหน้าอนาคตการอันใกล้นี้ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ขอกล่าวขาน ตำนานวัดและชี้ชัดโจ่งแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพ